สื่อมวลชนนะครับว่า วันนี้ จากจากสิ่งเนื่องจากเหตุการณ์ในคลิป วิดีโอนะครับที่ออกลงในอินเทอร์เน็ตต่างๆนั้นนะครับว่ามีการ ทะเลาะวิวาททำร้ายร่างกายนะครับกันในสถานบริการในเขตพื้นที่ของสถานีตำรวจนครบาลโชคชัยนั้นนะครับก็ทางพนักงานสอบสวนนะครับเราก็ได้ สอบปากคำนะครับจากประจักษ์พยาน ในในนะครับที่มีปัญหากันนะครับว่ากลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มของ คุณแมนนะครับคุณแมน เตาปูนนะครับที่ทุกคนคงทราบในข่าวนะครับแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็กลุ่มของ คุณจั๊วนะครับคุณจั๊วหรือคุณธนิตธนิตเวียดรักษานะครับซึ่งทางเมื่อเมื่อเราสอบปากคำ ประจักษ์พยานแล้วนะครับผมก็ได้ออกหมายเรียกนะครับทั้งทั้งสองทั้งสองกลุ่มนะครับโดยเฉพาะของกลุ่มของคุณแมนนะครับกับกลุ่มของคุณคุณจั๊วนะครับซึ่งขณะนี้คุณแมนก็ได้ติดต่อผมเข้ามานะครับว่าจะขอเข้ามาพบ กับกับทางบุคคลในภาพในคลิปก็เชิญ
ก็มาแสดงความบริสุทธิ์ใจนะก็ อย่างที่เห็นกันตามภาพอะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายมากกว่านั้นเลย ก็ยังไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงเป็นข่าวกัน
แล้วเหตุการณ์วันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นนะคะถึงได้มีการทะเลาะวิวาทกัน
ก็ ก็แค่เขาชี้มาทางผมแค่นั้นฮะแล้วก็หลายครั้งเข้าก็เลยเรียกมาถาม แล้วขอสอบถามนั่นเขาเคยรู้จักกันด้วย แล้วเขา อืมอย่างที่เห็นนะเขาสะบัดออกพอสะบัดออกปุ๊บ คนที่ไปกับผมก็เลยดันผมออกไป แล้วก็ถึงมาเห็นตามภาพทีหลังอีกทีว่าเนี่ยทะเลาะวิวาทกัน แล้วผมก็ออกไปที่รถละก็เห็นเท่านั้นนะ อืม
แล้วเห็นเห็นบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ได้มีแค่ตามภาพวงจรปิดหรือเปล่าคะคือมีเรื่องกันตั้งแต่เรามีเรื่องกันชั้นล่างหรือชั้นบนนะคะ
ชั้นล่างนะครับ
ในร้าน
ชั้นล่างครับ
ชั้นล่างใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วเหตุการณ์นี้มีตามภาพวงจรปิดด้วยหรือเปล่าคะหรือว่ามีแค่
อันนี้ผมไม่ทราบเลยครับ เพราะผมก็มีอยู่แค่นี้ แล้วผมก็เดินขึ้นไปแล้วก็ไปที่รถแล้วก็ออกเลย แล้วก็มาเห็นในคลิปที่หลัง ก็
ทราบว่ามีการเคลียร์กับคู่กรณีแล้วตรงเนี้ยค่ะอยากจะให้เล่านิดนึงเห็นบอกว่ามีการเคลียร์กับทางคู่กรณีแล้ว
ก็ยังไม่ได้คุยอะไรกันเลยครับ
อืม
หลังจากเกิดเหตุแล้วเอ่อ
ผมยังไม่ได้คุยกับเขาเลยครับ
ยังได้ติดต่อคุยกันอะไรไหม
ไม่ครับ
แล้ว
มีเขาติดต่อผ่านมาแต่ว่ายังไม่ได้คุยกันเป็นกิจจลักษณะว่าเขายังไง
เขาติดต่อมาว่ายังไงบ้าง
เขาก็ติดต่อมาทำนองว่า อืมประมาณว่า ไม่น่าเหตุการณ์ถึงจะบานปลายได้มาถึงขนาดนี้อะไรประมาณนี้
พอจะทราบไหมครับสาเหตุถึงขั้นต้องลงไม้ลงมือกันได้มาถึงนี้เลย
พอผมเดินออกมาแล้วตรงนั้นผมก็ไม่เห็นแล้ว
อืม
พอออกไปปุ๊บเนี่ยอย่างที่เห็นในภาพเลยแล้วผมก็ออกมาเลย
แล้วอย่างที่ปรากฏอ่าเป็นข่าวอะค่ะที่มีคนบอกโพสต์บอกว่าเรามีการประกาศออกมาด้วยว่า